คุณประวิทย์ใช้รถยี่ห้อ
ของผมรุ่น มิสุเอนี่ครับมิซูสตาด้า แอล สองร้อยครับ
เครื่องกี่ซีซีครับเนี่ย
สองพันห้าร้อยครับ
ครับ ติดตั้งไประยะประมาณสักเท่าไหร่แหละ
ปีนึงแล้วครับ
มีปัญหาอะไรกับเครื่องยนต์ไหมครับ
อ๋อไม่มีครับ แต่ส่วนมากแล้วจะจะช่วยแก้มากกว่า ไม่มีปัญหาครับ ช่วยแก้มากกว่า อย่างเคสที่ว่าผมไปเจอมาฝาประเก็นนะครับ ฝาประเก็นความร้อนขึ้น ฝาประเก็นมันรั่ว ความร้อนขึ้น แต่เราก็ขับไปได้ เครื่องยนต์ไม่พัง แล้วช่างยังแปลกใจว่าทำไมถึงเครื่องไม่พัง ก็ติดตั้งนะครับ มันคุณประโยชน์นะครับ มีมากมายนะครับ ประโยชน์นี่เราไม่ใช่ประหยัดน้ำมันอย่างเดียวนะครับ มันสามารถทำเครื่องยนต์ให้สะอาด และอัตราการเร่งดีขึ้น รอบเครื่องก็ดีขึ้น อย่างถ้าเกิดเกี่ยวปัญหาเครื่องเครื่องร้อนครับ มันจะไปทำให้ปฏิกิริยาของของน้ำที่ว่าเปลี่ยนพลังงานเป็นไฮโดรเจนนะครับ มันจะช่วยในการรักษาเครื่องยนต์ครับ ไม่ให้ให้สะอาดนะครับ และอีกอย่างก็คุณประโยชน์มากมายครับ ไม่เชื่อก็มาติดตั้งดูครับ เพราะว่าผมใช้เองทำเองดีครับ การันตีครับ ดีครับ